มีหลายครั้งนะครับ ที่มาถามในกลุ่มแล้วก็ทั้งแชทมาถามนะครับ ว่าเวลาประกอบเครื่องใหม่ ทำไมวาล์วมันถึงดังจังนะครับ ถึงดัง คือเวลาประกอบเครื่องใหม่เนี่ย ให้ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sonic Wave 100 CZI Kick 125 PCX 125 150 นะครับ ไอ้รุ่นที่มันมีน็อตขัน2ตัวเนี่ย นะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะใส่ตาม mark ตรงนี้ถูกนะครับ แต่สิ่งที่คุณใส่ผิดเนี่ย มันคือจังหวะของ แคมนะครับ ใส่ให้มันถูกนะครับ ใส่ให้มันถูกนะครับ เพราะว่า มันกลับมาตำแหน่งนี้ ก็ได้ กลับมาตำแหน่งนี้ก็ได้ คือในแคมเนี่ยมันจะมีจังหวะอัดสุดนะครับเนี่ยตัวนี้อัดสุด จังหวะนี้คือจังหวะที่เราประกอบเครื่อง คือในจังหวะที่เราตั้งวาล์ว ให้ตั้งในจังหวะนี้นะครับ คือบางคนใส่ผิดไง ไปใส่จังหวะนี้นะครับ แล้วทีนี้จังหวะนี้เป็นจังหวะ overlap เนี่ยกระเดื่องทั้งคู่เนี่ยมันเหยียบไว้อยู่นะครับ เวลาคุณตั้งวาล์วเนี่ย คุณก็ต้อง พอคุณประกอบผิดปั๊บคุณก็จะเวลามาตั้งวาล์วคุณก็จะมาตั้งจังหวะนี้นะครับ ทีนี้พอมาตั้งจังหวะนี้เนี่ย พอใส่ผิดปั๊บเนี่ยคุณจะต้องมาตั้งวาล์วจังหวะนี้ จังหวะนี้เป็นจังหวะที่วาล์วเปิดคู่พอวาล์วมันขยับไม่ได้คุณทำไงครับ เพราะความคุณเข้าใจผิดคุณก็มาคลายวาล์วไอดีไอเสียออกนะครับเพื่อให้มันได้ระยะ คุณก็มาคลายออก พอคุณมาคลายออกปั๊บ คลายออกทีนี้ในจังหวะที่มันดังจริงๆอ่ะ คือมันจังหวะนี้พอแคมหมุนมาอีกจังหวะหนึ่งมันเป็นจังหวะอัดสุดเนี่ย พอคุณมาคลายจังหวะนั้นออกมันจะทำให้ตำแหน่งที่ถูกต้องจังหวะที่ถูกต้องของมันเนี่ยกลายเป็นวาล์วห่างนะครับ นี่จังหวะที่ถูกต้อง จังหวะที่ถูกต้องคือจังหวะนี้ พอทีนี้ จังหวะที่มันดังมันคือจังหวะนี้ไง เนี่ย เพราะคุณไปใส่ผิดจังหวะ มันติดได้จริงนะครับ แต่ ระยะวาล์วมันไม่ถูก บางคันถึงกับเร่งไม่ขึ้นนะครับเร่งไม่ขึ้นเพราะอะไร ในจังหวะที่มันเปิดเนี่ย ในเมื่อระยะห่างมันหายไปตั้งเยอะเนี่ยระยะห่างมันหายไประยะยกเคยยกได้ประมาณนึงทีนี้พอคุณไปตั้งวาล์วห่าง ระยะยกมันก็ยกได้ไม่เท่าเดิม คายได้ไม่เท่าเดิม ดูดเข้าได้ไม่เท่าเดิม มันก็ส่งผลให้เร่งไม่ขึ้น เร่งไม่ดี แล้วก็มีเสียงดังเนี่ย เวลาใส่ให้มันถูกนะครับ ใส่จังหวะนี้นะครับ จังหวะที่ราบเรียบ ยังไม่เหยียบ ยังไม่กดนะครับเนี่ย จังหวะนี้ ใส่ให้มันถูกต้อง เนี่ย ถ้าใส่ให้ถูกต้องปั๊บ พอหมุนมาอีกจังหวะหนึ่งคุณจะรู้เลย อ้าว ตั้งผิดนี่มันห่างนะครับ คุณก็แค่ตั้งไปใหม่นะครับ ตั้งไปให้มันถูก ลูกอัดสุด mark จานไฟตรง ตรงนี้ถูกระยะวาล์วถูก มันแค่นี้เองนะครับ เนี่ยมันก็จะมีระยะฟรีจังหวะตั้งวาล์วตรงนี้ที่เราตั้งวาล์วนะครับ ทีนี้พอเราหมุนมาอีกทีนึงเป็นจังหวะ overlap ปั๊บ วาล์วไอดีเปิด ไอเสียเปิดคู่ มันก็แน่นก็ตึงนะครับ หมุนมาจังหวะอัดสุด จังหวะตั้งวาล์วมันก็ยังอยู่ในระยะ พอมันอยู่ในระยะแบบนี้แน่นอนนะครับ มันไม่ดังแน่ มันก็ไปอยู่ในระยะของมันที่มาตรฐานที่เขากำหนดมา ระยะห่างตามที่บริษัทกำหนด มันไม่ดังแน่ๆนะครับ แต่ถ้าคุณตั้งผิดจังหวะ ไม่ใช่ตั้งผิดจังหวะหรอก ใส่แคมเนี่ย ใส่แคมผิดไง คุณมาใส่แคมแบบนี้นะครับ คลิก PCX ก็เหมือนกันนะครับ คุณไม่ใส่แคมแบบนี้ พอไปใส่แคมแบบนี้ปุ๊บ แล้วคุณทำไง คุณก็มาดู mark คุณดูแค่ mark ตรงนี้ไง mark ตรงนี้ตรงปั๊บ แต่ข้างในเนี่ยมันไม่ตรง ถ้าให้ตรงจริงๆต้องอย่างนี้นะครับเนี่ยมันต้องอย่างนี้ เฟืองโซ่ตรง mark ตัวแคมเนี่ยตรงจริงๆ แล้วคุณก็ตั้งวาล์วไปเลยนะครับ ตั้งวาล์วไปเลย มันก็จะมีจังหวะที่ดิ้นได้แค่ตรงนี้ พอจังหวะ overlap จริงๆ มันก็แน่นไปตลอด เวลาหมุนเนี่ยมันจะแน่นตลอดนะครับ มันจะติดกันตลอด มันจะมีฟรีแค่ช่วงระยะตั้งวาล์วแค่ตรงนี้นี่เองนะครับ มีแค่ตรงนี้เอง